มือใหม่หลายคนมีข้อสงสัยนะครับว่าถ้าเราทาสีโมเดลด้วยพู่กัน แล้วเราไม่ลงสีรองพื้นโมเดลไว้ก่อนเนี่ยจะเป็นอะไรไหม อันที่จริงจะว่าไปนะครับในช่องผมก็พอจะมีคลิปให้ข้อมูลเกี่ยวกับการรองพื้นโมเดลอยู่หลายคลิปเหมือนกัน ถ้าใครสนใจก็สามารถดูได้ทางคำอธิบายด้านล่างนะครับ ผมบอกก่อนผมไม่ได้เป็นคนโปรอะไรนะครับ ดังนั้นความเห็นของผมเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับโปรท่านอื่น แต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยหลักการง่ายๆของผมเลยนะ อยู่ที่ว่าเราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราจะรองพื้นไปทำไม คือปกติแล้วในการทาสีโมเดลด้วยพู่กัน เราอาจจะรองพื้นเพื่อปิดสีเก่าของโมเดลไปก่อน หรือรองพื้นเพื่อเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆ เช่นเอฟเฟกต์สนิมก็ได้ หรือบางคนเนี่ยก็ใช้การรองพื้นเพื่อเช็คจุดที่ยังขัดไม่ละเอียด หรือบางคนก็รองพื้นเตรียมไว้นะครับ เพื่อสีที่เราจะทาลงไปเนี่ยได้รับผลกระทบจากสีรองพื้น อย่างเช่น เรารองพื้นสีขาวแล้วเราทาสีเหลืองลงไป เหลืองเราเนี่ยก็จะออกไปทางสว่าง แต่ถ้าเราลงสีดำไว้นะครับ มันก็จะมีความเป็นไปได้ที่สีเหลืองที่เราทาทับลงไปเนี่ย มันจะดูหม่นๆ อะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ตามที่พูดมานะครับ ถ้ามันไม่ได้มีผลอะไรกับการทาสีด้วยพู่กันของเรา การไม่รองพื้นก็ไม่ผิดนะครับ ในทางกลับกัน บางคนรองพื้นทุกครั้งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะว่า Modeler แต่ละคนเนี่ยก็มีวิธีทำงานของตัวเองที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นสำคัญที่ตัวเราต้องตอบให้ได้ก่อนว่าเราจะรองพื้นไปทำไม เพราะว่าถ้าเรารู้แล้วว่าเราจะรองพื้นไปทำไมเนี่ย เราจะตอบได้เองครับว่างานแต่ละงานของเราควรต้องรองพื้นไหม หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าใครเดียต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ พื้นฐานในการรองพื้นโมเดล ก็สามารถดูในวิดีโอในลิงก์ทางคำอธิบายด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันในวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ